ศาลเจ้าในจังหวัดพังงาทำพิธียกเสาโกเต้งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2554 เมื่อเวลา 17:39 น.ของวันที่ 26 กันยายน 2554 ที่บริเวณศาลเจ้าแม่มาเจ้าโปตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงาได้มีพิธียกเสาโกเต้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2554 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสครบ 7 รอบ 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีนายธานีปลูกเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและประชาชนทั่วไปที่ร่วมกันใส่ชุดขาวเข้าร่วมงานกว่า 200 คน นายมงคลรัตนะผู้จัดการศาลเจ้าแม่มาเจ้าโปประธานกรรมการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักปี 2554 กล่าวว่าศาลเจ้าแม่มาเจ้าโปได้เริ่มประเพณีถือศีลกินผักมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 นับเป็นเวลา 28 ปีและมีประชาชนมาร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักกับศาลเจ้าเพิ่มขึ้นทุกปีและยังร่วมกันเสียสละเวลากำลังกายกำลังทรัพย์เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการสร้างบุญกุศลครั้งใหญ่ในรอบ1ปีสำหรับพิธียกเสาโกเต้งและอัญเชิญตะเกียงไฟกิวอ๋องไตเต9ดวงเพื่อเป็นการประกาศว่าการเริ่มพิธีถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการซึ่งมีความเชื่อว่าผู้ที่ได้เข้ามาร่วมในพิธีนี้จะถือได้ว่าเป็นผู้ร่วมพิธีถือศีลกินผักอย่างสมบูรณ์ สำหรับการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2554 เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2554
ผู้ใหญ่เลยให้เราโทรก่อนเราโค้งผู้ใหญ่ ที่นะครับพอทำบุญกันหลังจากทำบุญเดือน10เสร็จเรียบร้อย นะครับจังหวัดพังงานะครับก็ขออภัยเวลาที่นี้ด้วยนะครับสถานที่อาจจะกับเคสสักนิดนะครับนะ ก็ช่วงนี้ สนับสนุนการศึกษาต่างๆนะครับที่ทางศาลเจ้า ต่างๆนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ขอขอบคุณไว้ในการนี้ด้วย นะครับ ตอนนี้โซ่ก็เริ่มขึ้นเลยนะครับนะ ปล่อยเรื่อยๆปล่อยเรื่อยๆครับปล่อยเรื่อยๆนะครับไม่ต้องดึง นะครับเราปล่อยไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆซีนะอ่าน ลื่นระวังลื่นนะครับดีอยู่บนหลังคา นะครับบนหลังคาระวังกันนิดนะครับอาจจะลื่นนะครับ นะครับที่จะรวมกินผักนะครับกับข้าเจ้านะครับเชิญครับ